เซเมนโย่ผู้เล่นที่มีฟอร์มเย็นชาและความเร็วที่น่าตื่นตาตื่นใจกำลังเป็นประเด็นร้อนในวงการฟุตบอลเมื่อนี้หลายคนเชื่อว่าเขาคือคำตอบสำหรับปัญหาของลิเวอร์พูลแต่มีเหตุผลที่เป็นเหตุให้เราเสียใจว่าทีมหงส์แดงอาจไม่ควรเซ็นสัญญากับเขาเลยมาดูเหตุผลเหล่านี้กันเลยทีเดียว ค่าตัวอาจสร้างแรงกดดันให้กับนักเตะ ในช่วงซัมเมอร์ล่าสุดลิเวอร์พูลได้เสริมทัพด้วยนักเตะระดับสตาร์อย่างอเล็กซานเดอร์อีซัคและฟลอเรียนเวียร์ตซ์ทั้งสองคนมาพร้อมกับค่าตัวที่สูงมาก แต่ทั้งสองคนก็ไม่สามารถสร้างผลงานได้ตามคาดหวัง จึงทำให้มีความกังวลว่าค่าตัวของเซเมนโย่ที่ หกสิบห้า ล้านปอนด์อาจสร้างแรงกดดันให้กับนักเตะที่ยังไม่เคยเผชิญกับการเล่นในเวทีฟุตบอลทั่วยุโรป ไม่ใช่การแก้ปัญหาของลิเวอร์พูลในปัจจุบัน เซเมนโย่เป็นผู้เล่นที่มีความเร็วและการเคลื่อนที่ฉลาดทำให้เขาเหมาะสมกับแผนการเล่นของอิราโอล่ากุนซือของบอร์นมัธแต่ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลกำลังเผชิญปัญหาจากทีมตั้งรับต่ำซึ่งทำให้เซเมนโย่อาจไม่สามารถใช้ความเร็วของตัวเองได้อย่างเต็มที่ถ้าคิดถึงผลงานของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่เจอกับปัญหาเช่นนี้ก็จะเห็นว่าเซเมนโย่อาจไม่สามารถรับมือกับการรับต่ำได้ทุกเกม ควรเสริมตำแหน่งอีกมากกว่า ถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลจะดูเหมือนขาดองค์ประกอบในเกมรุกแต่ถ้ามองจากภาพรวมการเสริมทัพในตำแหน่งของเซเมนโย่อาจไม่ได้เป็นเรื่องเร่งด่วนตำแหน่งที่จำเป็นต้องเสริมคือแผงกองกลางโดยเฉพาะตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับชั้นยอดซึ่งไรอันกราเฟนแบกฟอร์มไม่คงเส้นคงวาเหมือนซีซั่นที่ผ่านมาและการเสริมทัพในตำแหน่งนี้จะช่วยลดปัญหาของทีมในการรับขนาดหลังซึ่งเสียประตูแทบทุกเกม นอกจากนี้ตำแหน่งแบ็กซ้ายขวาและเซนเตอร์แบ็กก็ต้องการการเสริมทัพเพิ่มเติมเพราะมิลอสเคอร์เคสและเจเรมี่ฟริมปงยังไม่สามารถเล่นให้เหมือนกับตอนที่เล่นให้บอร์นมัธและคอนเนอร์แบรดลีย์ฟอร์มไม่คงที่และแอนดรูโรเบิร์ตสันก็อายุมากขึ้นแล้ว เซเมนโยอาจเป็นผู้เล่นที่น่าสนใจแต่มีเหตุผลที่ทำให้ลิเวอร์พูลควรพิจารณาการเสริมทัพในตำแหน่งอื่นก่อนคุณคิดยังไงบ้างมาถามกันในกล่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลย